นิทานเรื่อง พลังความสามัคคี ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยสัตว์นานาชนิด มีฝูงมดกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ ในอาณาจักรอันสงบสุข ฝูงมดฝูงนี้มีชื่อว่า มดแดงผู้กล้า พวกมันอยู่กันอย่างสามัคคีและช่วยเหลือซึ่งกันและกันเสมอ หัวหน้าฝูงมดมีชื่อว่า แม่มดมณี มดแดงผู้กล้ารู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรนี้ วันหนึ่ง ขณะที่มดแดงผู้กล้ากำลังทำงานหามหินเพื่อสร้างรังใหม่ จู่ๆก็มีเสียงดังก้องมาจากท้องฟ้า มันเป็นเสียงของพายุใหญ่ที่จะมาถล่มป่าในไม่ช้านี้ ทุกคนเราต้องเตรียมตัวรับมือกับพายุใหญ่ที่กำลังจะมาถึง แม่มดมณีตะโกนประกาศเสียงดัง มดทั้งฝูงรีบเร่งช่วยกันสร้างรังให้แข็งแรงมากขึ้น ทุกตัวรู้ว่าพายุครั้งนี้จะเป็นอุปสรรคใหญ่ แต่พวกเขาก็ไม่ย่อท้อ พายุใหญ่เริ่มมาถึงพร้อมกับลมที่แรงและฝนที่ตกหนัก ฝูงมดต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ เพื่อป้องกันรังของพวกเขา เราจะไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ด้วยตนเอง เราต้องร่วมมือกัน มดแดงชื่อมดหน่อย กล่าวในขณะที่พยายามหาหินมาเสริมสร้างรัง ถูกต้อง เราต้องช่วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มดแดงอีกตัว ชื่อมดจ้อย ตอบรับ มดทุกตัวต่างร่วมแรงร่วมใจกัน ทำงานโดยไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าจะเป็นการขนดิน หามหิน หรือปิดรูรั่วในรัง พวกมันทำงานอย่างหนักตลอดทั้งคืน โดยมีแม่มดมณีคอยให้กำลังใจ และแนะนำตลอดเวลา ระหว่างที่พายุยังคงกระหน่ำ มีมดตัวหนึ่ง ชื่อมดเปียก เห็นว่ามีรูรั่วใหญ่ที่น้ำกำลังไหลเข้ามา ฉันจะไปอุดรูรั่วนี้เอง มดเปียกตะโกน แต่เธอจะเสี่ยงเกินไป มดหน่อยกล่าว ถ้าฉันไม่ทำ พวกเราทุกคนอาจจะต้องเสียรังนี้ไป มดเปียกตอบกลับด้วยความกล้าหาญ มดเปียกรีบวิ่งไปอุดรูรั่วด้วยร่างกายของมันเอง แม้ว่ามันจะเหนื่อยและเจ็บปวด แต่มันก็ไม่ยอมแพ้ พายุใหญ่เริ่มสงบลงในที่สุด และฝูงมดก็สามารถป้องกันรังของพวกเขาเอาไว้ได้สำเร็จ ทุกตัวรู้สึกภูมิใจในความสำเร็จนี้ เราทำได้ พวกเรารักษารังของเราไว้ได้แล้ว มดจ้อยตะโกนด้วยความดีใจ ทุกคนร่วมมือกันอย่างดีเยี่ยม นี่คือความสำเร็จที่เราสามารถทำได้เมื่อเราสามัคคีกัน แม่มดมณีกล่าว มดทุกตัวมองหน้ากันและรู้สึกถึงความรักและความสามัคคีที่แข็งแรงขึ้น คติสอนใจที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ จากเหตุการณ์นี้ ฝูงมดได้เรียนรู้ว่า ความสามัคคีเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพวกมัน ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือภัยใดๆ หากทุกคนร่วมมือกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็ก ก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยกัน ความสามัคคีทำให้เราแข็งแกร่ง ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือภัยใดๆ หากเราร่วมมือกัน เราก็สามารถผ่านพ้นไปได้ และจากนั้นเป็นต้นมา ฝูงมดผู้กล้าได้ใช้ชีวิตอยู่ในป่าอย่างมีความสุข และสามัคคีกันเสมอ